บ
สวัสดีค่ะ
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะ <laughs> จะได้มีคนมาเรียน วันนี้คลาส eBay วันที่1 สิงหา ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
มีคนดูคลิปก่อนไปเรียนแล้วกี่คนวันนี้2 คนที่เป็นคลิป eBay ใช่ป่ะ นี่ถามนิดนึงคนที่ดูคลิปก่อนมาเรียน พอดูคลิปก่อนมาแล้ววันที่เราคุยกันเนี่ยมันเข้าใจง่ายไหม
ง่ายขึ้น
มันไปเร็วป่ะเพราะเราเหมือนดูมาแล้วป่ะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอยากแนะนำเพื่อนว่าถ้าใครลงออนไลน์ก็คือดูก่อนมาเรียนสักรอบ2 รอบที่ตามที่ผมแนะนำมันทำให้หัวสมองเราไม่ล้าป่ะ
ใช่
ถามคนที่ไม่ได้ดูคลิป มากันเป้งๆแบบไม่มีอะไรกันเลย ข้อมูลแน่นไหม
เยอะมาก
แน่นไหมแล้วแต่ละหัวข้อควรข้ามไหม
ค่ะ
ไม่
มันอยากจำหมดเลยป่ะ
อืม
ใช่ไหมนี่คือปัญหาไงเพราะฉะนั้นบางทีอยากให้ดูคลิปก่อนมาเรียนนะครับ ถามกันสั้นๆเลย ในหัวข้อที่เราคุยไปทั้งวันเนี่ยใครชอบหัวข้ออะไรบ้าง ใครชอบหัวข้ออะไรบ้าง
ที่หา keyword อะครับ
มีเอาไหมนะ keyword
ไอตัวอะไรนะลืมชื่อ
ไอ้เครื่องมือหา keyword
ใช่ใช่
ทำไมถึงชอบ
รู้สึกว่ามันเหมือน เขา research มาให้เราเรียบร้อยแล้วอะ
โปรแกรมมัน run ให้
ใช่
ง่ายไหม
ง่าย
เหมาะสำหรับมือใหม่ไหม
ใช่
หายเหนื่อยป่ะ
<laughs>
จบนะหา keyword ง่ายคือเอาง่ายมือใหม่ไงปัญหาเรื่องการหา keyword เป็นไง
บางทีเราใช้ keyword ผิดไง
แต่นี่มันแนะนำให้ด้วยป่ะ
ใช่มันแนะนำ
แถมยังหาราคาที่น่าจะ
ก็ ต้อง
keyword ราคาดีป่ะ
ใช่
ชอบ keyword โอเคแล้วคนอื่นนะ ชอบอะไรอีก
เป็นเทคนิคอะค่ะ
เทคนิคตรงไหน
ก็หลายๆเรื่อง
จัดคำถามเลยใครชอบการจัดราคาบ้างตั้งโปรโมชั่น
โปรโมชั่นก็ชอบ
ชอบไหม เคยโดนแม่โปรที่เราคุยกันเนี่ย
ค่ะ
แล้วเจอโปรอย่างเงี้ยตัดสินใจซื้อง่ายหรือยาก
ง่ายขึ้นนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดโปรดีๆในลูกค้าซื้อเราง่ายไหม เมื่อกี้พูดแล้ว
แล้วชอบวิธี ที่ ของสะสมอะค่ะ
อ๋อ eBay มันเหมาะกับของสะสม ซึ่งมันเป็นการลงทุนระยะยาวปะ แต่คิดภาพเราขายตอนแก่ก็ได้อะ <laughs> เอามันเปลี่ยนมาเป็นเงินไงพอเป็นเงินมันเอาไปใช้อะไรกับชีวิตเราได้ปะ ถ้าน้ำยังไม่ท่วมประเทศไทยนะ <laughs> โอเคชอบของสะสม เทคนิคหาของตอนเช้าผ่าน Terapeak อะ
อืม
แล้วมี Terapeak ให้ใช้ฟรีถามว่ามันน่าจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่ไหม
มาก
มากค่ะ
มากเลยใช่ป่ะ
ยังอยากได้เป็นของตัวเอง
ก็ไปหาเพื่อนหานะ <laughs> แคตตาล็อกอ่ะสุดท้ายแคตตาล็อกชอบไม่ชอบ
อืม
ชอบ
ชอบ
แต่เรานี่ก็น่าสนใจ
ชอบ
มันดียังไงแคตตาล็อก
มัน
ประหยัดเวลาครับ
ประหยัดเวลา
ประหยัดเวลาเฮ้ยแคตตาล็อกประหยัดเวลาเหรอ
ประหยัดเวลาคนมาซื้อ
คนมาซื้อเราไม่หรอกเห็นหนึ่งเห็นหมด
อืม
เพิ่มการขาย
เพิ่มโอกาสใช่ ประหยัดค่าโพสไหม
ประหยัด
ประหยัด
ไอประหยัดอะประหยัดค่าโพสถูกป่ะเราไม่จำเป็นต้องโพสเยอะแต่เขาเห็นทั้งของหมดทั้งร้านไหม แม้กระทั่งของที่เรายังไม่ลงขายลูกค้าเห็นป่ะ
อืม
เห็น
เห็นหนึ่งเห็นหมดเห็นของที่ยังไม่ขายมันจับเสือมือเปล่าได้ไหมล่ะพอของเห็นของที่ยังไม่ลงขาย
แล้วก็
ได้
จับได้นะครับ สรุป ก็ โอเคไหมวันนี้ทั้งวัน
โอเค
ฮะ
โอเค
โอเคมีไม่โอเคข้อไหนไหมจะได้ปรับปรุง มีไหมโอ้
เหมือนบางอันมันผมว่าต้องลงมือปฏิบัติด้วยครับ
ลองดู
ต้องทำก่อน
ใช่
นิดนึงอีกนึงผมลืมไปนึงการเก็บข้อมูลลูกค้าสำคัญแค่ไหน
สำคัญมาก
สำคัญมาก
มันดียังไงอะสำคัญมากเนี่ย
มันทำให้เหมือนอะไรอะ keep relation ระหว่างเราลูกค้าได้ยาว
มันทำให้ฐานข้อมูลลูกค้าเราเป็นไงด้วย
ๆ
ค่อยๆโตแล้วร้านเราความมั่นคงของร้านเป็นไง
ก็จะมั่นคงขึ้น
เพราะฉะนั้นการดูแลลูกค้าเก่า take care ลูกค้าเก่าสำคัญได้ปะ
สำคัญมาก
ค่ะ
มันทำให้ร้านคุณเติบโตอย่างไง
ต่อยอดได้
อย่าง อย่างมั่นคง
มั่นคงแข็งแรงถูกปะไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวจบแป๊บเดียวพอขายได้พักหนึ่งเดี๋ยวเลิกเลยเพราะว่าถ้าเกิดเรารักษาลูกค้าเก่า keep เขาไว้อะมันทำให้ร้านเขาโตอย่างแบบแน่นๆ
อืม
มีลูกค้าประจำ มีการบอกต่อ
ใช่
ธุรกิจมั่นคงไหม
มั่นคง
นะครับ ก็ไม่มีอะไรละก็ต้องลองกลับไปทำดูแต่ถ้าเกิดคนไหนมาเจอกันอีกรอบไม่แน่อาจจะถามว่าเป็นยังไงแล้วนะฮะก็จบคราวนี้ขอบคุณครับ